ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แสงสีทอง ก่อนที่จะไปรับฟังนิทาน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ นิทานสอนใจ เรื่อง หมูน้อยกับความฝันอันยิ่งใหญ่ มีหมูน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า หมูม่วง หมูม่วงมีความฝันอยากจะบินได้เหมือนนก หมูม่วงพยายามหาทุกวิถีทางที่จะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง ลองทำปีกจากใบไม้ ลองกระโดดจากที่สูง แต่ก็ไม่สำเร็จสักที วันหนึ่ง หมูม่วงได้พบกับคุณนกฮูกผู้ฉลาด คุณนกฮูกฟังเรื่องราวของหมูม่วงแล้วก็หัวเราะคิกคัก หมูม่วงเอ๋ย หมูบินไม่ได้หรอกนะ หมูม่วงเสียใจมาก แต่คุณนกฮูกก็ปลอบใจ แต่หมูม่วงสามารถทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะเลยนะ อย่างเช่น วิ่งเล่น กินหญ้า หรือจะลองทำอาหารอร่อยๆกินก็ได้นะ หมูม่วงเริ่มคิดตามคำแนะนำของคุณนกฮูก หมูม่วงลองทำอาหารหลายๆอย่าง และปรากฏว่า หมูม่วงทำอาหารอร่อยมาก เพื่อนๆหมูตัวอื่นๆชื่นชอบอาหารของหมูม่วงมาก หมูม่วงรู้สึกมีความสุขที่ได้ทำให้เพื่อนๆยิ้มได้ แม้ว่าหมูม่วงจะบินไม่ได้ แต่หมูม่วงก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ และยังได้เรียนรู้ว่าความฝันบางอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราหวัง แต่เราก็สามารถหาความสุขได้จากสิ่งอื่นๆรอบๆตัวเราเอง ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ แม้ว่าเราจะมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าความฝันนั้นเป็นไปไม่ได้ เราก็ไม่ควรท้อแท้ เราสามารถหาความสุขได้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเราเอง และความพยายามของเราจะนำไปสู่ความสำเร็จในรูปแบบอื่นๆได้เสมอ